はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Stella Sora นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง quest หนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยแล้วก็จะติดกันนะครับ มันจะเป็น quest ที่อยู่ในตัว Ascension แล้วก็จะเป็นตัว Research Project นะครับก็คือใน Ascension เนี่ยมันจะมีการที่ให้เราทำภารกิจต่างๆ เพื่อที่จะรับตัวไอเทมมาทำการ Research วิจัยกันต่อไปได้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะมีภารกิจตัวหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะติดกันก็คือจะเป็นเงื่อนไขตัวนี้นะครับ Obtain level 2 or higher potential three time when acquiring new ones นะครับ ก็คืออันเนี่ยมันจะเป็นภารกิจที่จะให้เราทำการนะครับ หยิบตัว potential ก็คือเป็นพวก buff ต่างๆ ที่เราได้รับจากในตัว quest นี่แหละครับ แบบเป็นตั้งแต่ level 2 เป็นต้นไปจำนวน 3 ครั้งนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนับจากการที่หยิบแบบอันใหม่ครั้งแรกเท่านั้นนะ ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นตัวภารกิจที่จะทำได้ก็ต่อเมื่อเรามีการอัพ research นะครับแบบขั้น 2 นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ อ่ะมันจะเป็นตัว Butterfly Insight ขั้นแรกนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการที่ทำให้เวลาที่เราลง Ascension ระดับความยากตั้งแต่ 5 เป็นต้นไปเนี่ย เวลาที่ได้รับ Potential ใหม่ จะมีโอกาส 5%ที่มันจะบวกไปอีก1เลเวล ก็คือการรับ Potential นะครับ มันจะรับแบบว่าเป็นเลเวล1เลเวล1เลเวล1กันมาตลอดเลยใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเรามีการอัปเกรดตัวนี้ แล้วก็เล่นความตั้งแต่ 5 เป็นต้นไปเนี่ย มันจะมีโอกาสที่มันจะบวกเลเวลมา 1 ให้ ก็คือมันจะกลายเป็นเลเวล2เลยนั่นเองนะครับ ก็เลยจะเป็นเงื่อนไขของตัว Research Project ตัวนี้ว่าให้ทำการเหยียบ Potential ตัวใหม่เนี่ยแบบเป็นตั้งแต่เลเวล2เป็นต้นไปจำนวน 3 ครั้งนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันหมายความว่าเราจำเป็นจะต้องมีการทำให้ Level ID เนี่ยถึงเลเวล 20 กันแล้วนะครับ ก็คือความยากระดับ 5 เนี่ยมันจะไม่ปลดล็อกออกมาถ้าหากว่า ID ของเราเนี่ยยังไม่ถึงเลเวล 20 นะครับ ก็คือจะเป็นภารกิจที่ทำได้ตอนเลเวล 20 เท่านั้น และเมื่อถึงปุ๊บ ก็คือสามารถลงความยากระดับ 5 ได้ แล้วก็ถ้าหากว่ามีการอัพตัว Monolith Research เมื่อกี้นี้ เราก็จะสามารถมีโอกาสได้รับตัว potential แบบ level 2 เนี่ยอยู่ทั้งหมด 5%นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะค่อนข้างน้อยนะ ก็แบบว่าในการลงแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องดูได้ว่ามันเป็น buff ตัวไหน มี level 2 หลุดมาหรือเปล่า แล้วก็ต้องเป็น level 2 ที่ไม่ได้เกิดจากการอัปเกรดนะครับ มันต้องแบบว่าได้ตัวแบบมาปุ๊บ มันต้องเป็นเลเวล2เลย ถ้าหากไปการอัปเกรดจาก 1 ไป 2 เนี่ย มันจะไม่นับในเงื่อนไขนะครับ อ่ะ งั้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูกันเลยกันละกันนะครับ อ่ะ ลงเป็นแบบความยากระดับ 5 แล้วก็จัดทีมอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ไปลุยกันเลย
授業で教えた通りにすれば。
โอ้ นี่ครับผมเข้ามาไม่ทันไรเนี่ยก็เจอกันแล้วนะครับ นี่จะเห็นว่าอันเนี้ยมันแบบว่าเป็นแบบเลเวล2ขึ้นมา แล้วก็จะเห็นว่ามีออร่า buff ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่คือผลจากการที่เราอัพตัว Monolith Research มา ซึ่ง Monolith Research อันเนี้ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเล่นความยากตั้งแต่ระดับ 5 เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีแบบเป็นเลเวล2มาให้ทันทีเลย ซึ่งอันนี้ผมยังไม่มีเลยนะ เนี่ยเพิ่งจะเริ่มเปิด quest มาชั้นแรกยังไม่มีอะไรกันเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าหากแล้วมาปุ๊บมันจะกลายเป็นเลเวล2แบบทันที อ่ะก็คือต้องทำการหาอย่างนี้นะครับ ให้ครบทั้งหมด 3 ครั้งเราจะสามารถทำการผ่านเงื่อนไขกันได้ โอเค กลับออกมาเรียบร้อยกันแล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูที่ Research Project อ่ะก็จะเห็นนะครับว่ามันได้ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ๋อแล้วก็ถ้าหากว่าใครที่เจอครบแบบ 3 ครั้งแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นจนจบนะ ก็คือเราสามารถทำการรับแบบเลเวล2มา 3 ครั้งปุ๊บก็คือสามารถกด give up ยอมแพ้ออกมากันได้เลย แล้วก็สามารถเคลมรางวัลได้แบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็ได้ตัวหินอันนี้ที่เป็นอะไรนะ Starlight Core เนี่ยมาอีก 60 แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถนำแต้มนี้ไปใช้ในการ research ต่อๆกันไปได้นะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขที่ผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนถามกันว่า เอ๊ะทำไมไม่ผ่าน นั่นก็เพราะว่าเราต้องมีการแบบทำ level ID เนี่ยถึง level 20 แล้ว แล้วก็มีการอัพตัว research ตัวนี้มาเพื่อที่จะมีโอกาสเจอแบบ potential อันใหม่ที่เปิดมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเลเวล2ให้แบบในทันทีกันเลยนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่มีคำถามส่วนไหน ต้องการข้อมูลส่วนไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ เดี๋ยวก็จีบเรื่องนั้นเนี่ยมาทำเป็นคลิปข้อมูลกันต่อไปนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน